สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปช่วงบ่ายนะคะ ของวันศุกร์วันที่ 21 นะคะ เดือนแห่งความรัก เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2568 ค่ะทุกคน หมอมินจะมา random นะคะ ตรงนี้ คนที่คุณกับเขาต่างคนต่างห่างหายกันไปนะคะทุกคน บางคนอาจจะห่าง มานาน บางคนอาจจะเพิ่งห่างกัน ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ ห่างกันเรื่องอะไร เขาคนนั้นคิดอยากหวนคืนมาไหม แล้วไปดูว่าเขาเป็นอย่างไรนะตอนนี้นะคะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบ อธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ หรือสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ดวงที่หมอมินจะ random วันนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศนะคะ ทุกคน ดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการดูดวงสุ่มทั่วๆไปนะคะ ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา เพราะว่ามันคงไม่ไปตรงกับทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline นะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้มาไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่เลย ก็เลื่อนผ่านข้ามไปดีกว่านะคะ ตรงนี้นะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นอย่างไรช่วงนี้ หนึ่งถ้วยค่ะทุกคน ใบแรกของคุณนะคะ สำหรับบางท่านอาจจะมีคนใหม่ๆ อาจจะเข้ามาเลมาจีบมาคุยกับคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือหนึ่งถ้วยคือ หนึ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่ค่ะทุกคน การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นรักตัวเองก่อนก็ได้นะคะ มาดูใบขยายนะ คุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือบางท่านเริ่มต้น งานใหม่ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เรากำลังเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะ สองถ้วยทุกคน Two of Cups ค่ะ ตรงนี้บางคนบอกว่า ห่างไปหายไป ก็ปล่อยไปหมอมิน ตอนนี้เรากำลังมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยแล้วเราก็รู้สึกดีก็ได้นะคะ เห็นไหมสองถ้วย นะคะ ตรงนี้ หรือที่ผ่านมาแน่นอนล่ะค่ะ บางคน เมื่อก่อนมันก็คือดีๆอยู่ เราเคยดูแลกันและกัน นะคะ ทุกคน แต่ความรักหรือจิตใจคนมันยากอย่างถึงเนาะ เวลาเปลี่ยน วันเวลาเปลี่ยนนะคะ มันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะคะ เปลี่ยนแปลงได้ตลอด มันเป็นสัจธรรมนะคะ สองดาบค่ะทุกคนนะคะ นะคะ ความรักหมอมินว่าบางท่านเป็นเรื่องการขัดแย้งกัน สองดาบนะดูนะคะ โอ้โหนะคะ ต่อสู้กันใหญ่เลย ความรักความสัมพันธ์บางคนเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ ชอบเอาชนะกัน มีปัญหาขัดแย้งตลอด หรือเขาคนนั้นไม่เคยยอมลงให้เราค่ะทุกคน ชอบเอาชนะนะคะ เล็กๆน้อยๆเขาเอาหมดเลย ทั้งคำพูดนะคะ ตรงนี้ได้ด้วย บางท่านที่นิ่งหายไปเงียบเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการมีปัญหาขัดแย้ง หรือความรักความสัมพันธ์สองดาบหมายถึงการนิ่งเงียบได้ด้วย และความรักนี้เขาอาจจะเป็นคนที่โลเลลังเลได้ด้วยที่ผ่านมา สามถ้วยค่ะทุกคนมาแล้ว ตอนนี้หมอมินว่าคุณอาจจะมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ กับเพื่อนกับฝูงก็ได้นะทุกคน แต่ถ้าเป็นความรักคุณบอกว่า เราไม่อยากได้ความรักที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะทุกคนมีใครมีตัวเลือกเข้ามา หรือเขาเป็นคนดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะ ตรงนี้ บางคนเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ ก่อนนะไม่เข้าใจขัดแย้งมีปัญหา แทนที่จะแก้ไขปัญหานะคะ อันหนึ่งก่อน แล้วก็ไปเอาที่สองเข้ามาอีกที่สองหมายถึงว่า มีปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจเสร็จแล้วยัง พอออกไปข้างนอกพอไปพูดไปคุยกับใครแล้วดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เห็นไหมคะปัญหาซับซ้อนขึ้นไปอีกก็ได้นะ หรือบางท่านเป็นเรื่องนี้แหละค่ะ นะที่เขาดึงใครเข้ามาพอเราพูดเลยก็มีปัญหากันเลยอย่างนี้ได้ด้วยนะ ควีนถือถ้วย ราชินีถือถ้วย เมื่อก่อน คุณอาจจะเคยบอกว่าเราเคยขอพรนะหมอมินให้รักเรากลับมา ทุกคนถ้าเขาดีก็น่าอยากให้กลับเนาะ หมอมินว่านะถ้าเขาไม่น่ารักจะเป็นจิตของเราที่ผูกพันกับเขามากกว่า ตรงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นควีนถือถ้วย หมอมินว่าคุณ อบอุ่นนะใส่ใจทุ่มเทให้ความรักทุกสิ่งทุกอย่างบางคนคุยกับพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ นะคะทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักให้ความใส่ใจ รักเขามากๆ แต่คนคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งนะใช้อารมณ์เอาแต่ใจ นะแถมโลเลไม่แน่ใจแถมมีเสน่ห์มากมายดึงใครเข้ามาหรือไม่ชัดเจนหรือแม้แต่นี่แหละค่ะ ถ้าเราเข้าไปโดยที่เราไม่รู้หมอมินว่า เราตัดสินใจรักตัวเองดีกว่าค่ะทุกคนให้เขาเคลียร์ให้เขาชัดเจนก่อนณตอนนี้แม่หมอว่าคุณอาจจะกำลังเริ่มต้นใหม่ อาจจะมีคนเข้ามาจีบมาคุยแล้วสำหรับบางท่าน แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะรีบร้อนก็ได้นะคะ หรือบางคนที่ผ่านมา เอ๊ะเมื่อก่อนก็เคยดีต่อกัน นะแต่ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้งเลยนิ่งเลยห่างกันออกมาก็ได้ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องนี้แหละค่ะรักเรา 2-3 คนก็ได้นะ คะแม่หมอขออีกหนึ่งใบแล้วกัน นะคิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแน่นอนละค่ะสำหรับบางท่านอาจจะบอกว่า ตอนนี้หมอมินเรารักตัวเองมากขึ้น เราโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินการประสบความสำเร็จมากกว่า หมอมินว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจดูแลตัวเองได้ดีนะคะทำงานเก่งไม่แพ้ผู้ชายเลย นะทุกคนตรงนี้นะคะเก่งมีความสามารถดูแลตัวเองได้ดีณตอนนี้พอดีกว่าอยู่กับตัวเอง แล้วไพ่ถือไม้เท้าเนี่ยอันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อันนี้ธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนนะสองดาบนะ ความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นคนที่เคยตามก่อนก็ได้นะเพราะว่าไม้เท้าคือการ action ทักไปก่อน นะ take action ก่อนไม่ว่าเราจะถูกเรายังต้องขอโทษเขาก่อนหรือง้อเขาก่อนแต่ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ในแม่หมอว่าคุณกลับมารักตัวเองดูแลความรู้สึกตัวเองสองดาบหมายถึงการนิ่งเงียบก็ได้ คิงถ้วยค่ะทุกคนไพ่ตีคู่มาเลย นะคะตรงนี้ ถ้าสำหรับบางท่านนะคะ คนที่หายไปนานหมอมินว่า บางคนอาจจะมีคนมาจีบแล้วก็ได้สำหรับบางคนนะไพ่มันขึ้นมาหมอเลยอ่านให้แล้วกัน นะคะมีคนเข้ามาจีบมาคุยมาแอลแล้วก็ได้ เป็นความรู้สึกดีๆที่คุณกับคนใหม่นะคะกำลังเริ่มต้นรักใหม่ ส่วนคนที่นิ่งเงียบไปคุณอาจจะคิดว่าพอก็ได้ คุณไม่แน่ใจกับคนคนเก่าก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือบางท่านนะคะ คุณกับคนที่คุณคบเนี่ย นะคะเราก็มีใจให้กันนะคะทุกคนเห็นไหมไพ่ตีคู่มา เพียงแต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เราไม่เคยเข้าใจกัน มันเป็นเรื่องความขัดแย้ง ทะเลาะกันได้ด้วยนะคะสองดาบเลยนิ่งเงียบออกมา มาดูฝั่งเขากันบ้างค่ะว่าเป็นอย่างไรเนาะ นะคนที่ห่างหายกันไปบางคนเพิ่งห่างก็ได้นะคะ เป็นเพราะอะไรให้ไพ่เล่าเรื่องอย่างที่หมอพูดนะคะ บางคนห่างมานาน เขาไปได้ดีมีสุขไหมชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเขาอยากหวนคืนมาไหมอะไรแบบนั้นนะคะ มาดูพลังงานเขานะทุกคน The Hermit ใบแรกเลย คุณอาจจะดิวหรือคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คนคนนี้หมอมินว่าเป็นคนเก็บความรู้สึกเนาะ The Hermit ที่จริงหมอว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะ มีคนให้การยอมรับเป็นที่ปรึกษาใครได้ดีนะคะ ตรงนี้ แล้ว The Hermit เป็นภาวะที่นิ่งเงียบค่ะทุกคน แต่คิดเรื่องเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆนะคะ เอาง่ายๆคำว่าเรื่องเก่าหมายถึง 10 นาทีที่แล้วเมื่อวานนี้นะคะ เดือนที่แล้วปีที่แล้วนี้คือเรื่องเดิมได้หมด คิดและทบทวน เมื่ออยู่นิ่งๆ ต่างคนต่างห่างกันออกมาหรือนิ่งเงียบ สภาวะนี้เขาคิดนะทุกคนคิดอะไรที่มันถูกหรือผิดอะไรที่ผ่านมาที่เรามีประเด็นกันนะคะ แสงตะเกียงนำทางตรงนี้นะคะ มาดูใบต่อมานะ สองเหรียญ บางท่านถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งเนี่ยวนเวียนด้วยกันมาหลายรอบแล้วก็ได้ เดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยวห่างไป เพราะว่าความไม่เข้าใจ หรือความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ทุกคนเราไม่อยากได้นะ สภาวะเช่น เขาคุยกับเราแล้วก็คุยกับคนหนึ่ง คนนี้อาจจะเป็นคนเดิมๆของเขาที่มีประเด็นมีปัญหาแต่ยังไม่ขาดก็ได้ นะคะ ตรงนี้ นะคะหรือไม่ก็คือคุณกับเขาวนเวียนมาหลายรอบแล้วนะคะ ไม่เข้าใจพอห่างมาก็กลับ เขาลึกๆนะสองเหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะใจลึกๆเขาอยากวนกลับมานะคะสองเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นตัวเขาตอนนี้แม่หมอว่าเขามีปัญหาการเงิน นะคะเจ็ดไม้เท้าค่ะทุกคน นะ Seven of Wands คุณกับเขาน่าจะบล็อกกันไปหรือเปล่า ปิดกั้นกันไหม หรือนิ่งเงียบห่างกันไปนะคะตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์คนนี้นะคะสำหรับนี้เนาะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ หรือประสบความสำเร็จหรือมีคนจับจ้องเขาก็ได้นะคะ เป็นคนค่อนข้างโดดเด่นก็ได้ค่ะ ทุกคนอยู่นิ่งๆก็มีคนมาชอบเขา หรือเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะก็ได้มีเสน่ห์ เราคงไม่อยากได้ใครที่ หรือคบกับใครที่ ทุ่มเทให้ทุกสิ่งอย่างแล้วเขาไม่เคยชัดเจนกับเรานะคะ บางท่านอาจจะ นิ่งๆห่างไป ตอนนี้สภาพเขาเป็นอย่างไร หมอมินว่า1นะคะ2เหรียญบวก5เหรียญเนี่ยเห็นไหม5เหรียญคือถ้าเป็นเรื่องเงินเขามีปัญหาการเงินได้ด้วย นะคะหรือ5เหรียญมันหมายถึงความโดดเดี่ยวความเหงาความอ้างว้างคุณเห็นไหม5เหรียญนะคะตัวเขาก็ยังมีคนมาหยิบยื่นอะไรให้นะแต่ตัวเขาตอนนี้นั่งกอดเข่า ก้มหน้าเศร้านะคะทุกคน นะเมื่อนิ่งห่างกันออกมามันมีความรู้สึกโดดเดี่ยวมีความรู้สึกเหงาชีวิตมันครึ่งๆกลางๆ มันไม่เต็ม10บางคนเป็นเรื่องความขัดแย้งนะคะที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้เมื่อห่างไปเขาไม่ได้มีความสุขนะทุกคนชีวิตเขารู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกมันอ้างว้างมันเหงามันมีความน้อยใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้ นะแต่ถ้าเป็นประเด็นเรื่อง เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเขามีตัวเลือกเยอะตอนนี้แม่หมอว่าเขาก็รู้สึกเห็นไหม เขาน่าจะมีปัญหานะคะตรงนี้นะคะ นะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกความรักนี่มันไม่ได้ใช่สำหรับเขาแล้วล่ะ คิงถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะบางท่านเห็นไหมที่หมอบอกว่าหน้าหนึ่งน่าจะเป็นเรื่อง หัวร้อนคนคนนี้ใจร้อนหัวร้อนไม่เคยยอมรับผิด บางคนเป็นเรื่องมีปัญหาไม่เข้าใจหรือบางคนเป็นเรื่อง เขาเจ้าชู้เนี่ยแหละเขาก็ไม่เคยยอมรับผิดค่ะทุกคนปากแข็งหัวดื้อด้วยแต่ตอนนี้หมอมินว่าความสัมพันธ์ ของเขานะคะถ้าเขาไปดีลไปคุยกับคนใหม่ นะคะตรงนี้แม่หมออ่านตามไพ่หมอนะถ้าเขาไปได้ดีมีสุขมันคงไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ เขามีปัญหาค่ะหนึ่งทั้งเรื่องการเงิน และก็เรื่องความทุกข์เศร้านะคะความรักความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นปัญหาไม่เข้าใจแล้วตอนนี้ นะมีปัญหาหลายสิ่งหลายๆอย่างแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ นะ ตัวเขาเป็นอย่างไรตอนนี้ คิงถ้วย ขออภัยค่ะอัศวินถือถ้วยนะคะ Knight of Cup ความรักความสัมพันธ์เนี้ยแม่หมอว่าตัวเขาน่าจะไปไม่รอดหรือถ้าเป็นเรื่องปัญหาไม่เข้าใจเนี่ยแม่หมอว่าคนคนนี้อยู่ไม่ได้ละรู้สึกโดดเดี่ยว ทุกข์ใจอย่างมาก กำลังวางแผนอยากมาง้อคุณในความสัมพันธ์นะคะทุกคนนะหมอตีประเด็นเรื่องความไม่เข้าใจกันก่อนนะอันดับแรก คนคนนี้มุทะลุดุดันหัวร้อนใจร้อนหรือบางคนปิดกั้นไม่คุยแล้วช่วงเนี้ย เขาคิดวางแผนอยากมาง้อคุณไม่มีคุณอยู่ไม่ได้อะดูนะคะ ทุกข์เศร้า นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยหรือคนที่ไปไม่รอดกำลังคิดที่อยากจะวนกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณก็ได้ ในความสัมพันธ์นี้6ไม้เท้าค่ะไพ่ตรงเนี้ย นะคะ ไพ่วิกตอรี่ความสำเร็จ คนคนนี้แม่หมอว่าหนึ่งนะอาจจะทำงานในแวดวงรัฐวิสาหกิจหรือราชการ ถ้าเป็นถือดาบเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อัศวินนะคะทำงานเกี่ยวกับรถก็ได้เกี่ยวกับการขนส่งโรงงาน นะคะโรงงานเหล็กพวกนี้ได้หมดนะคะ ถ้าเป็นพวกเหรียญเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอสังหาก็ได้นะคะ The Hermit เนี่ย เป็นครูบาอาจารย์หรือทำอะไรก็ได้แต่เขาเป็นคนที่มีคนนิยมชมชอบนะเป็นที่ปรึกษาใครได้ดีนะคะทุกคนตรงนี้ 6ไม้เท้าค่ะ ความรักความสัมพันธ์ใครบางคนอยากกลับมาในความสัมพันธ์ นะคะ ตอนนี้เขากำลังพ่ายแพ้หัวใจตัวเองนะหมอมินว่าถ้าเขาเอาชนะคุณตลอดตอนนี้ไม่มีคุณแล้ว ชีวิตเขารู้สึกโดดเดี่ยวครึ่งๆกลางๆกำลังคิดที่อยากมาง้อคุณแล้วเดินหน้าต่อกับคุณ คุณคือชัยชนะของเขา หรือนะคะคนคนนี้เป็นศิลปินก็ได้นะดูนะคะ มีคนชื่นชมเขาชื่นชอบเขาเยอะแยะมากมาย แต่เขาไม่เคยมองใครค่ะทุกคน นะคะ ตรงนี้นะ หยิบมา2ใบเลย คิงถ้วย ความรักความสัมพันธ์ เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะ ตรงนี้ นะ คิงถ้วยพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้4ดาบ คุณกับเขาคงเป็นสภาวะที่นิ่งเงียบบางคนเพิ่ง1เดือนจะ1เดือนแล้ว บางคน นะ2เดือนแล้วแต่บางท่านอาจจะมากกว่า4เดือนแล้วก็ได้นะทุกคน คนคนนี้สภาวะเขาตอนนี้มันเป็นหนึ่งนะคะ อาจจะไม่สบาย หรือคุณกับเขานิ่งเงียบกันไป ถ้าคุณเคย take action เมื่อก่อนนะนิ่งละ แม่หมอว่าคนคนนี้คิดถึงคุณ นะคะ ควีนถือถ้วยขึ้นมาตีคู่ทั้งคุณและเขาค่ะทุกคน ความรักความสัมพันธ์คุณทั้งคู่เหมือนเราทั้งคู่ต่างคนต่างคิดถึงกัน เพียงแต่เรามีลักษณะที่ไม่ค่อยเข้าใจช่วงนี้เลยห่างกันนิ่งกันไป เหมือนต่างคนต่างคิดถึงแต่ไม่ง้อนะคะ แต่มันใจถึงสื่อถึงกันได้นะคะ ตรงนี้ หมอมินว่าคนคนนี้อดทนทนไม่ไหวหรอก ถ้าเรื่องขัดแย้งทะเลาะนะ อันดับหนึ่งนะตรงนี้ เขาคิดวางแผนอยากมาง้อคุณ หรือนะคะ ตรงนี้อันดับรองมาแม่หมอว่าคนคนนี้ไปไม่รอดในความรักที่เขา ดิวเขาคุยกับคนใหม่นะคะ ได้ด้วย นะคะ เก้าถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกัน แต่ถ้าความรักนี้มันซ้อนมาตลอด เขาไม่เคยชัดเจนสักทีแม่หมอว่าคุณเลือกที่จะนิ่งนะคะ แต่คนคนนี้แม่หมอว่าใจลึกๆแล้วเขายังคิดถึงคุณ เหมือนคนที่คิดถึงมากๆนะทุกคน ถ้าความสัมพันธ์นี้เก้าถ้วยเนาะ เป็นเรื่องที่เขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะ นะคะ แต่แน่นอนล่ะมันไม่สามารถเติมเต็มเขาได้ นะคนที่เข้ามาก็มีเสน่ห์หรือบางคนไม่ได้รู้ใจตัวเอง พอเราเลือกนิ่งห่างไป ความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่า นะมีโอกาสที่เขาจะมาง้อคุณนะคะ ตรงนี้เหมือนคนที่เริ่มรู้ใจตัวเองเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ ก่อนหน้าคุณนะขึ้นฝั่งคุณนะคะเนี่ยอยากมาง้อแล้วค่ะทุกคน นะเหมือนขาดคุณไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายอ่ะ ไม่มีคุณมันขาดนะคะ ขาดอะไรบางอย่างไป เขารู้ว่าคุณอาจจะใจแข็งมากขึ้น หรือต้องการความชัดเจนนะคะ ตรงนี้ นะคะ Queen of Swords หรือบางคนเห็นไหมถือดาบใส่กันเนี่ย นะคะต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างมีทิฐิอย่างนั้นนะคะ ที่จริงใจลึกๆเราก็คิดถึงกันค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ The Tower คนเกิดวันอังคารค่ะทุกคน หมอขอพูดทางเขานะชีวิตเขากำลังพัง นะคะไม่ว่าจะเรื่องเงินนะคะเป็นหนี้เป็นสินได้นะเนี่ยเงินช็อตเลย5เหรียญนะคะหมุนเงินติ้วๆเลย2เหรียญเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเนี่ยบวกเกี่ยวความรักด้วยความรักที่เขาไปดีลไปคุยแม่หมอว่ากำลังอาจจะพังมันถึงหมายถึงการเดินทางใกล้ถึงแบบ จุดเปลี่ยนนะคะที่แตกหักกันออกมากับคนที่เขาดีลก็ได้นะคะตรงนี้ นะคะ ได้ด้วยหรือบางท่านเนี่ยเรื่องทะเลาะกันเลยนะแม่หมอพูดเลยนะคะประเด็นแรกเลยเนี่ยทะเลาะกัน แตกหักออกมาแต่ใจลึกๆเขายังคิดถึงคุณนะคะหรือคุณทั้งคู่ยังคิดถึงกันนะคะทุกคนดูนะไพ่ตีคู่มาเลย นะคะ คนคนนี้อยู่ไม่ได้ถ้า นะคะอยู่ไม่ได้นะแม่หมอว่าคิดอยากมาง้อคุณเนี่ย นะแต่อย่าลืมนะคะความรักความสัมพันธ์นี้ ถ้ามีปัญหากันมากๆนะคะมันก็จะเหนื่อยค่ะทุกคน นะความรักคือเข้าใจและปรับจูนเข้าหากัน มาดูความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณณเวลานี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นคนที่พูดตรงไหมพูดแรงก็ได้ นะคะตรงนี้หรือ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะที่ไม่ชัดเจนเขาคิดว่าคุณต้องการความชัดเจน นะคะหรือไม่ก็คือถ้าเรานิ่งเงียบกันไปเขาอาจจะคิดว่าคุณตัดเขาไปแล้วก็ได้นะทุกคนตรงนี้คุณไม่เอาเขาแล้วตัดเขาไปแล้วหรือเปล่า ได้ด้วยนะคะถ้าคุณเคยตามเคยตื้อแต่บางครั้งตามมากๆตื้อมากเราก็เหนื่อยใช่ไหมคะตรงนี้ได้ด้วย นะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะเจ็ดดาบ ทุกคน ตรงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์1 เจ็ดดาบคือเรื่องที่เขาเคยโกหกคุณทำอะไรลับหลังเราก็ได้ นะคะตรงนี้แต่ว่าสำรับนี้ทิ้งดาบแล้วนะทุกคน ตรงนี้นะคะคนคนนี้เขาจะยอมลงให้คุณถ้าเป็นเรื่องขัดแย้งทะเลาะกันหรือที่ผ่านมาถ้าเขาเคยโกหกอะไรคุณแม่หมอว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเขาทำผิดกับคุณนะคะ สองไม้เท้าบางคนคุยกันทางออนไลน์ไหมหรือสองไม้เท้าคุยคนทางไกลก็ได้ คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐนะคนละประเทศหรือต่างชาติ แต่บางคนบอกว่าไม่ได้ไกลเลยแม่หมอใกล้ๆแหละแต่ไม่คุยมันเหมือนไกลเนาะมันนิ่งคุณเห็นภูเขากำลังปะทุไหมคะ ใจลึกๆอ่ะแม่หมอว่าคนคนนี้ ร้อนรนมากเกี่ยวกับคุณ นะคะตรงนี้นะคิดถึงคุณค่ะทุกคน และคิดถึงสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณด้วยนะเนี่ยเจ็ดดาบนะแล้วคิดด้วยว่าคุณน่าจะไม่เอาเขาหรือเปล่าจริงๆเขาแม่หมอว่าคุณเป็นคนที่ ใจแข็งมากนะ Queen of Swords เนี่ย หนึ่งดาบค่ะ นะใจลึกๆเขาอยากเคลียร์กับคุณนะใครบางคนถ้าไม่เคยชัดเจนกับคุณ เขาอยากคุยอยากชัดเจนอยากเคลียร์ นะคะตรงนี้แน่นอนล่ะเขาคิดว่าคุณใจแข็งมากเลยนะ สองใบเนี่ย น่าจะง้อยากแน่นอนล่ะค่ะถ้าไม่ชัดเจนถ้าทำพฤติกรรมเดิมๆไม่เปลี่ยนนะคะเราก็ต้องใจแข็งนะคะตรงนี้เราเหนื่อยมาเยอะทุกคนเนาะ นะคะ6ถ้วยค่ะ Six of Cups ทุกคนเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะเรื่องราว ที่เคยมีคุณ ใจลึกๆอยากกลับมานะอยากหวนคืนอยากเคลียร์ใจกับคุณมากๆบางคนอาจจะเพิ่ง1เดือนบางคน2เดือนบางคนอาจจะมากกว่านั้นแต่ถ้ายาวนานมากกว่านั้น เหมือนคนที่จะหวนกลับมาแล้วก็ทำเรื่องต่างๆให้คุณเสียใจเนี่ยมันก็ต้องคิดเยอะแล้วค่ะ6ถ้วยค่ะคนคนนี้แม่หมอว่าน่าจะไปเจอความรักที่ไม่ได้ดั่งใจหรือไปแล้วไม่ได้ดี นะคะกำลังพังอะไรบางอย่างก็ได้ คิดอยากหวนคืนมาหรือบางคนเป็นเรื่องการมีปัญหากันนะคะทุกคนเขายังคิดถึงคุณนะตัดไม่ขาด The Temperance อยากกลับมาปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ ทุกคน ใจลึกๆเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนคุณแตกต่างกับคนอื่นด้วยนะ ใครบางคนอยากกลับมาเคลียร์ใจแล้วเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูบางคนคุยกับ คนที่อายุแตกต่างกับเราทัศนคติหน้าตาทางสังคม ความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาด้วยหรือเปล่าต่างศาสนาก็ได้ นะคะแต่ถ้าเป็นทัศนคติเขารู้แล้วล่ะเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองนะคะ ตรงนี้ หรือถ้าไม่ชัดเจนมีใครบางคนเริ่มชัดเจนแล้วค่ะทุกคน นะคะในใจเขาเนาะ นะคะ เนี่ย นะคะ เก้าดาบ หมอมินว่า นะคะเขาอาจจะเป็นห่วงคุณก็ได้ถ้าคุณเป็นคนที่สภาวะที่เครียดบางคนอาจจะเคยเป็นซึมเศร้าไหมหรือตัวเขาก็ได้ นะตรงนี้ นะคะหรือไม่แม่หมอบอกเลยว่าเขาคิดมากเรื่องคุณค่ะทุกคนเก้าดาบกินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดเรื่องคุณนี่แหละ นะคะ ถ้าคนที่ไปแล้วชิลๆเขาจะไม่เครียดแต่แน่นอนว่าเราจะคิดเรื่องคุณคิดว่าจะกลับมาเคลียร์ใจได้ไหมคุณจะตัดเขาไปไหมถ้าคุณเคย take action แล้วคุณนิ่งๆตอนนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องไหนก็ตามทะเลาะขัดแย้งหรือ เขาไม่ชัดเจนกับเราหรือแม้แต่ดึงใครเข้ามาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นั่นแหละค่ะที่หมอจะบอก เครียดมากคิดหลายอย่าง คิดมากก็หมกมุ่นแต่เรื่องคุณเพราะว่า เจ็ดดาบเคยทำแสบไว้เยอะนะคะเคยโกหก แถมยังพูดตรงกับเราแถมไม่เคยแคร์ความรู้สึกเราด้วยก็ได้นะตอนนี้อยากกลับมาเลยเครียดมากคิดมากค่ะทุกคน นะคะ มาดูใบต่อมาแม่หมอว่าเขามีปัญหาหลายด้าน คิดถึงนะ Ten of Cups คิดถึงความสุข ความอบอุ่น บางท่านอาจจะเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเป็นครอบครัว หรือผูกพันกันมานาน นะคะ หรือไม่บางท่านก็แต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วค่ะ อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ คนเราถ้าเป็นครอบครัว ถ้าไปแล้วได้ดี นะคะ ส่วนใหญ่แม่หมอไม่ได้พูดทุกคนนะคะ แม่หมอพูดแทนทุกคนไม่ได้ ส่วนใหญ่ จะไม่อยากกลับมา แต่นี่แปลว่าไปแล้วไม่อาจจะไม่ได้ดี แต่อย่างหนึ่งที่แม่หมอจะบอกว่า บางครั้งคนเราตัดสินใจผิดพลาดได้ แม่หมอไม่ได้บอกให้คุณต้องไปคืนดีหรือไม่คืนดีนะคะ แม่หมอแค่พูดให้ฟัง แต่ถ้าทำผิดซ้ำผิดซาก ผิดจนเป็น นิสัยอย่างนั้นนะเราต้องพิจารณาเอานะทุกคน มันก็เหมือนเดิมแหละคนเดิมๆบางคนนะคะ แต่บางคนตัดสินใจผิดพลาดได้ คนคนนี้โหยหาอดีตที่ผ่านมาหกถ้วยคือสิ่งเก่าๆ โหยหาอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยมีความสุขกับคุณ เคยอบอุ่น คุณเคยดูแลเคยใส่ใจ แต่ตัวเองกลับมาทำผิดกับคุณเจ็ดดาบนะคะ โกหกอะไรไว้ หรือบางท่านเป็นเรื่องความขัดแย้งไม่เข้าใจ นะเห็นไหมตรงนี้ นะคะใจลึกๆอยากกลับมาปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น แม่หมอว่าคนคนนี้คิดมากเครียดมากเรื่องคุณเนี่ยแหละค่ะ คิดมาก คิดถึงที่ทำผิดพลาดกับคุณ คิดถึงความสุขความอบอุ่นด้วยนะคะ ตรงนี้ คนคนนี้เขารักและคิดถึงคุณมากค่ะทุกคนไม่มีคุณมันขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไป หรือบางคนเพิ่งตื่นรู้อาจจะตื่นสายไปหน่อยนะคะ ตรงนี้ นะคะควีนถือถ้วย คุณเป็นคนที่ดูแลอบอุ่นใส่ใจมากๆ ให้ความสุขมีความผูกพันกับคุณนะ10ถ้วยเนี่ย นะคะ อัศวินเหรียญบางคนคุยกับคนทางไกลหรือทำงานเกี่ยวกับรถนะคะหนุ่มนักธุรกิจก็ได้ เมื่อก่อนเคยห่างกันมาแต่ตอนนี้อัศวินเหรียญเนี่ยจดเรื่องราวทุกรายละเอียดเกี่ยวกับคุณนั่นแหละคิดก็เลยคิดมากคิดถึงทั้งความสุขคิดถึงทั้งที่ทำกับคุณนะคะทุกคนและสิ่งที่มันเป็นประเด็นมาก็เลยคิดมากเลเวล9อ่ะเกือบเต็ม10แปลว่าความรักนี้ถ้ายิ่งทำให้คุณเสียใจมากเขาก็ยิ่งคิดมาก เพราะใจของเขาเนี่ยอยากหวนคืนคิดถึงสิ่งที่มันผิดพลาดนะคะตรงนี้ จดรายละเอียดทุกอย่างกับคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะสเตรงค่ะทุกคนคุณสตรองมากเลยนะคุณเข้มแข็งมากคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา นะคะทุกคนแม่หมออยากบอกว่าไม่มีใครอยู่ไม่ได้ถ้าขาดใครไปหรอกวันเวลาจะช่วยเยียวยาเราถูกไหมนะคะอย่าไปคิดว่า ใครเป็นของตายใครนะคะตรงนี้นะทุกคนมีทิศทางในการไปหมดแหละเติบโต นะวันเวลาคนคนนี้แม่หมอบอกเลยว่าอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ นะคะ The Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ ความรักความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้จดรายละเอียดทุกอย่างและไพ่พระก็คือมีสติมากขึ้นคิดอะไรได้มากขึ้น แล้วลึกๆก็ละอายแก่ใจที่ทำคุณไว้นะคะทุกคน แล้วโหยหาความสุขที่มีคุณ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะ ถ้าเขาเจ็ดดาบนี่เจ็ดดาบหมายถึง ไปเจออะไรที่แบบ อาจจะทางมืดนะคะดำเนินชีวิตหรือทำอะไรที่เป็นสายมืดๆอย่างนั้นนะคะ หรือไปผิดศีลธรรมอะไรบางอย่าง คุณเคยดึงสติเขาให้คำปรึกษาเขาได้ดี คอยอยู่เคียงข้างเขา นะคะหรือแม้แต่วุฒิภาวะที่มีปัญหาเนี่ยคุณโตเขาแม่หมอไม่ได้หมายถึงอายุนะ หมายถึงความคิด ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะเวลานี้นะคะ ห้าดาบ นะคะ บาดแผลอยู่ในใจที่เขาทำร้ายความรู้สึกคุณค่ะทุกคน เขารู้ตัวแล้วนะว่าเขาทำผิดอะไรให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ นะคะ ตรงนี้ห้าดาบคือเรื่องมีปัญหาขัดแย้งนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ หรือคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณได้ด้วยบางท่าน judgment นะคะทุกคน เขาเจ็บปวดไม่แพ้คุณนะคะ ตรงนี้นะแม่หมอปิดตรงนี้ไว้นะ คะ เขาเจ็บปวดไม่แพ้คุณ judgment เป็นไพ่เวรกรรมนะขอขยายไพ่ใบนี้นะแม่หมอเคยอธิบายนะเวรกรรมไพ่เวรกรรมหมายถึงการกระทำพฤติกรรมทางกายวาจาใจนี่แหละค่ะ นะสมมติพูดอะไรที่ไม่ดีมากๆต่อคนรักเราวันหนึ่งก็ไม่มีคนนั้นนะคะ นะตรงนี้เนาะหรือเคยทำอะไรที่ไม่ดีก็ตาม ตอนนี้เขาได้รู้ผลการกระทำของเขาแล้ว judgment หมายถึงการพิพากษาการจบสิ้นแล้ว ไพ่ใบนี้คืออยากรื้อฟื้นได้ด้วยเรื่องราวเก่าๆแล้วตื่นรู้ว่าอะไรที่มันผิดแม่หมอว่าคนคนนี้ได้รับบทเรียนได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำแล้วล่ะค่ะ นะคะเคยทำอย่างไรกับเราผลก็เป็นอย่างนั้นนะทุกคนแต่ไม่ต้องคอมเมนต์แบบ สาปแช่งนะคะทุกคนตรงนี้นะแปดไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้าคือการสื่อสาร เป็นไฟเลยโอ้คนนี้ร้อนรุ่มอยู่ในใจ คิดถึงคุณมากๆทุกคน รุ่มร้อนอยู่ในใจมากๆเลยนะตรงนี้นะอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลย นะคะตรงนี้ในใจเนี่ยร้อนรุ่มมากค่ะทุกคน นะคะเป็นไฟเลยเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขาเสียใจมากๆคุณเห็นไหม คนนี้ก้มหน้าร้องไห้สามดาบไม่ว่าจะเป็นพูดจาทิ่มแทงคุณหรือสามดาบเนี่ยเป็นคนที่ ทำให้คุณเสียใจไม่ว่าจะดึงใครเข้ามาหรือตัวเขามีเสน่ห์แล้วทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียใจ เขาก็เจ็บปวดและเสียใจแล้วเหมือนอะไรที่เคยทำคุณมันย้อนหาเขาหมดเลยนะคะไพ่จัดเมนเนาะ นะ ตรงนี้นะคะ ควีนถือไม้เท้าทุกคนนะคะ ตรงนี้แน่นอนละ แม่หมอว่าคนคนนี้คิดถึงคุณมาก นะคะใจนี่ร้อนรุ่มมากๆเลย นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณมาก นะคะ Seven of Pentacles 7เหรียญสำรับนี้คือรักคุณคิดถึงคุณ นะปกติเป็นรูปต้นไม้ที่เติบโตนะคะทุกคนความรักความสัมพันธ์บางคนทำงานเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้นะ อะไรที่คุณทุ่มเทเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์และดูแลคุณบางท่านเคย อาจจะเคยคบกันแล้วพูดเกินจะมีครอบครัวมีบ้านมีลูกกี่คนนู่นนี่นั่นนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าคนคนนี้เขารักและคิดถึงคุณมาก นะคะอยากกลับมาทุ่มเทและดูแลใส่ใจ นะคะอะไรที่ทำให้คุณเสียใจแม่หมอว่าเขาได้รับผลการกระทำเขาแล้วนะคะ Judgment นะคะเห็นไหมก้มหน้าร้องไห้เนี่ย นะคะ5 3ดาบตรงเนี้ย นะคะ Judgment นะ6เหรียญค่ะทุกคนนะคะคุณเคยทุ่มเทใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตรงนี้แน่นอนละคนคนนี้นะคะอยากกลับมาคืนความยุติธรรมให้คุณ6เหรียญคือการอยากวนกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่ที่เขาอยากบอกนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิณทั้งท่านที่ติดตามเก่าท่านที่ติดตามใหม่ นะทุกคนตรงนี้นะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ID Line ของหมออยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้และค่าดูแม่หมอก็พิมพ์ทิ้งไว้ ตรงที่แม่หมอตั้งหัวข้อนะคะคุณดูมันจะมีจุดๆๆแล้วก็มีเพิ่มเติมคุณกดตรงนั้น นะคะ คุณจะได้รู้ว่าแม่หมอดูดวงกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ นะดูดวงส่วนตัวพร้อมรอคิวได้นะคะแม่หมอไม่ได้นั่งรออยู่ตรงนี้โอนปุ๊บแล้วได้ดูปั๊บนะคะคุณต้องพร้อมรอคิวถ้ามันไม่เหมาะกับคนที่ อยากดูเร็วๆทันใจนะคะตรงนี้นะ รอคิวแม่หมอไม่ได้มีคิวยาวหรอกค่ะก็คือ 1-2 วันนะคะทุกคนตรงนี้ แล้วก็ต้องพร้อมโอนจองด้วยนะคะตรงนี้นะต้องพร้อมโอนก็คือจองก็คือพร้อมโอนแล้วที่สำคัญต้องพร้อมรอดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมาย ถ้าท่านใดอยู่ต่างประเทศต่างชาตินะคะตรงนี้วันเวลาจะต่างกันอันนี้แม่หมอรู้ไม่ต้องทักบอกเลย หนูอยู่ต่างชาติค่ะวันเวลาต่างกันนะแม่หมอรู้ในรายละเอียดแม่หมอก็เขียน นะคะหมอรับดูดวงวันเวลาประเทศไทยนะคะทุกคนตรงนี้นะ คุณต้องพร้อมตอบแชทด้วยนะคะบางคนทักมาแต่เช้าแม่หมอตอบนะคะพรุ่งนี้นู่นแหละหรือกลางคืนดึกๆดื่นๆคุณถึงมาตอบ นะแม่หมอตื่นมาตอนเช้าตอบ3วันยังคุยกันไม่รู้เรื่องนี้แม่หมอขออนุญาตเลื่อนผ่านนะคะเราต้องพร้อมโอนเหมือนกันแล้วพร้อมดูดวงตามวันเวลานัดหมายของเวลาไทยนะคะตรงนี้คุณต้องฟิกจริงๆนะคะท่านใดที่อยู่ต่างประเทศเรื่องเวลานะคะตรงนี้แม่หมอเคยมีปัญหามาก่อน แต่ไม่ได้มากนะคะแต่ไม่ใช่ทุกท่านแต่แค่บอกเอาไว้นะคะ ขอบคุณนะคะมีแต่สิ่งดีๆสวัสดีค่ะ